สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาการงานอาชีพนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการประกอบอาหารนะคะ นักเรียนนะคะมีวิธีเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะมีวิธีในการเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารอย่างไรนะคะ การเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะคะ การที่เราจะเลือกเนี่ยเพื่อนำมาประกอบเป็นอาหารนั้นนะคะควรเลือกที่ มีความสดใหม่สะอาดและปลอดภัยนะคะ มาดูการเลือกซื้อผักผลไม้นะคะ ผักกาดขาวนะคะ ควรเลือกซื้อที่ผักนะคะเนื้อแน่นนะคะมีน้ำหนักมากนะคะไม่มีรอยช้ำหรือเหี่ยวนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยจะมีสีเขียวอ่อนไม่แก่จัดนะคะ ต่อไปแตงกวาแตงกวาก็ควรจะเอา ผล เลือกซื้อที่ผลที่มีลักษณะเป็นสีเขียวสดใสนะคะไม่เหี่ยวไม่เหลืองนะคะ แล้วก็ผิวเรียบนะคะไม่ขรุขระนะคะ มีลักษณะตรงกลมนะคะ ผักบุ้ง ก็จะต้องเลือกดูที่ลำต้นอวบไม่อ่อน มีใบและมียอดติดอยู่นะคะไม่ใช่ มีใบ เหี่ยวแล้วไม่เอานะคะต้องเอาที่มีสีเขียวสดไม่มีรอยช้ำนะคะเหลืองๆใบที่เหลืองๆแสดงว่า ผักเนี่ยแก่แล้วนะคะ ส้มเขียวหวานนะคะก็ควรจะเลือกที่เป็นผลกลมนะคะผลกลมแป้นนะคะเปลือกบาง ไม่มีรอยช้ำนะคะ ต่อไปการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ การเลือกซื้อเนื้อสัตว์นะคะควรเลือกที่สดใหม่สะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นนะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือสัตว์บกอย่างเพศอย่างเช่นเนื้อไก่ ก็ต้องเอา เนื้อที่มีสีชมพูอ่อนไม่มีเลือดไหลซึมออกมาสีไม่ซีด เนื้อวัว ก็เป็นเนื้อที่มีสีแดงสด ไม่เขียวคล้ำถ้าเขียวคล้ำแสดงว่าเนื้อเริ่มจะเน่าแล้วนะคะไขมันต้องมีสีเหลือง ไม่มีเม็ดสาคูนะคะเม็ดสาคูจะเป็นไข่ของพยาธินะคะดูดีๆนะคะ สัตว์น้ำ หอย ควรเลือกที่ปากปิดสนิทหรือหุบลงทันทีที่เราสัมผัส อยู่ในสภาพดีสดและตัวหอยไม่ขาดนะคะ ปลาก็ควรจะเลือกที่หนังเนี่ยมีความมันวาวนะคะตาเนี่ยใส เหงือกมีสีแดงนะคะ แล้วก็ท้องเนี่ยไม่แตกนะคะ กุ้ง หัวจะต้องติดอยู่กับตัวไม่หลุดออกจากตัว ตาใส ตัวใส เปลือกใสนะคะ กดดูนะคะ จะไม่เละนะคะ มันจะเด้งๆแข็งเนื้อจะแน่นนะคะ มันกุ้งจะต้องมีสีแดงนะคะ ปู ควรเลือกตัวที่มี มีน้ำหนักหน่อยนะคะ อย่าเลือกตัวที่มันเบาเนื้อแน่นนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ มาดูการเลือกซื้ออาหารแห้งนะคะ อาหารแห้งก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการประกอบอาหารหรือแปรรูป เช่น การอบ การตากแห้ง การดอง เพื่อให้ส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยถูกกำจัดออกไป ซึ่งอาหารเหล่านี้เก็บได้นานกว่าอาหารสดนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นพริกแห้ง ปลาเค็ม ไข่เค็ม กะปิ พวกอาหารกระป๋องนะคะ มาดูตัวอย่างการเลือกซื้ออาหารกระป๋อง จะต้องดูวันที่นะคะ ฝาจะต้องปิดแน่นนะคะ ไม่บุบนะ ไม่ไม่บุบ ไม่อ้า ไม่บิด ไม่เบี้ยว หรือเป็นสนิม แล้วจะต้องมี เครื่องหมาย อย.แสดงว่า ผ่านการขึ้นทะเบียนตำรับอาหารและยาเรียบร้อยแล้ว มีวันผลิตนะคะ บอกวันเดือนปีที่ผลิต วันหมดอายุนะคะ ตัวย่อของวันที่ผลิตก็คือ เอ็ม เอฟ จี ส่วน ตัวย่อของการวันหมดอายุก็คือ อี เอ็กซ์ พี นะคะ ดูให้ดีนะคะ ตัวอย่างการเลือกซื้อพริกแห้งกระเทียมและถั่วต่างๆ ควรเลือกพริกแห้งกระเทียมและถั่วที่แห้งสนิท ไม่มีแมลงกัดแทะนะคะ ไม่ขึ้นรา ไม่มีกลิ่นอับ นะคะ การเลือกซื้อเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงรสหมายถึงสิ่งที่ใช้ปรุงแต่งรสและกลิ่นของอาหาร มีทั้งของแห้งหรือของเหลว ใช้ในปริมาณไม่มากนัก เพื่อทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติและกลิ่นที่ดีขึ้น แต่ไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป เพราะจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ เครื่องปรุงที่ใช้ในการประกอบอาหาร ให้ให้รสเปรี้ยวก็จะเป็นน้ำส้มสายชู มะขามเปียก น้ำมะนาว รสเค็มก็จะ เช่น เกลือ น้ำปลา ซอสถั่วเหลือง ซอสซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรมต่างๆ รสหวานก็จะเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ เครื่องเทศก็อบเชยกานพลูพริกไทยต่างๆนะคะ มาดูอุปกรณ์และภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหาร การใช้อุปกรณ์และภาชนะที่เหมาะสมในการประกอบอาหารหรือใส่อาหารจะทำให้เราประกอบอาหารได้สะดวก ปลอดภัยและประหยัดเวลา ทำให้อาหารน่ารับประทาน อุปกรณ์ที่ใช้เตรียมอาหารก็จะมีกะละมังนะคะ หรือตะกร้าใช้สำหรับล้างหรือใส่ผักเนื้อสัตว์ต่างๆ กระชอนก็ใช้สำหรับในการกรองอาหารหรือกรองน้ำกะทิ เขียงใช้รองรับใช้สำหรับรองในการหั่นสับซอยอาหารต่างๆ มีด ก็ใช้สำหรับใช้ปอกหั่นสับซอยอาหารนะคะ หม้อก็ใช้ในการประกอบอาหารประเภทต้มหรือแกง ทัพพีใช้คนหรือตัก กระทะใช้ในการ ประกอบอาหารประเภทผัดหรือทอดนะคะ ตะหลิวก็ใช้สำหรับในการผัดหรือพริกอาหารนะ ลังถึงใช้ในการนึ่งอาหาร ช้อนตวงก็ใช้สำหรับตวงปริมาณส่วนประกอบของอาหาร แต่ละชนิดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตักอาหารก็จะมีช้อนส้อมนะคะ ตักอาหารเพื่อรับประทาน ทัพพีใช้ในการตักอาหารทั้งแห้งและน้ำ ช้อนสั้นใช้ในการตักอาหาร เพื่อเป็นใช้ในการทำเป็นช้อนกลางนะคะ ตะหลิวใช้ในการตักอาหารและพริกหรือทอดผัดต่างๆนะคะ พริกอาหารนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่อาหารก็มีจานนะคะ จานนี้จะเราจะนิยมใช้ใน อาหารประเภทยำผัดทอดนะคะ ถ้วยก็ใช้ใส่อาหารประเภทที่มีน้ำนะคะ น้ำน้ำน้อยนะคะ เช่นน้ำพริกน้ำจิ้มนะคะ ส่วนชามก็จะมีลักษณะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ ใช้สำหรับใส่แกงหรือต้มจืด โถข้าวใช้ใส่ข้าวสวย ค่ะมอบหมายงานนะคะ เป็นใบงานเรื่องการประกอบอาหารนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งเป็น พี ดี เอฟ ไปให้แล้ว นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งมาใน ในไลน์ที่คุณครูจะส่ง คิว อาร์ Code ให้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ